What's that?
ว้าว ดูสิดุกดิกทำอะไร
ก็ยิ้ม
ดุกดิกยิ้ม
ยิ้มดุกดิกยิ้ม
โอ้ดุกดิกยิ้มเห็นไหมลูกดุกดิกเก็บของให้ย่า จะปุเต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 
Yeah, better like
ปุเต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  อะจูจูจู อะจูจูจู
Man, wow, smell funny.
อะไรปากเหม็นเหรอ ยังไงคะ
ไปแปรงฟัน
มามีปากเหม็น
มามีไปแปรงฟัน
บางครั้งผักบางชนิดอาหารบางอย่างของหมักของดอง เวลาเรากินแล้วเนี่ยกลิ่นปากโดยที่เราเองก็ไม่รู้ว่ามันมีกลิ่น นอกจากคนข้างๆที่เขาจะกล้าบอกเรา หรือบางครั้งเนี่ยน้ำชากาแฟ อันเนี้ยตัวทำให้ฟันเหลืองเลยล่ะด้วยมั่นใจโชคดีที่ครอบครัวของเรามี Wonder Smile ค่ะ เป็นยาสีฟันสมุนไพรไทย พอพูดแบบนี้หลายคนถามอ้าวแล้วสมุนไพรอ่ะแล้วมันจะมีฟองเหรอ อันนี้คำถามแรกนวมเองก็ถาม มีฟองไหมหรืออร่อยไหมแน่นอนแปรงฟันก็ต้องอร่อยถูกไหมแต่ทั้งหมดคือคำตอบที่อยู่ในหลอดนี้แล้ว Wonder Smile ค่ะ วิธีการใช้เนี่ยนวมบอกเลยว่าโคตรจะคุ้มเลยนะ เราใช้แค่บีบเท่ากับเมล็ดข้าวโพด หรืออาจจะเล็กกว่านั้นก็ได้ คิดดูและยิ่งตอนนี้นะ โปรโคตรจะเด็ดเลย คืออยากให้ทุกคนต้องลองต้องมี อันนี้คือครอบครัวเราเนี่ยใช้จริง ๆ แล้วก็หลงรักจริง ๆ แล้วก็มาแนะนำจากหัวใจจริง ๆ ระหว่างวันนะคะ ถ้ามีกลิ่นปากก็สามารถที่จะแปรงได้ แล้วหลังจากนั้นคุณก็ใช้ชีวิตตามปกติ ปากก็หอมเหมือนเดิม ตัวนี้แหละที่เขาเคลมกันนะคะว่า หลังจากที่คุณแปรงฟันแล้ว คุณไม่ต้องใช้น้ำยาบ้วนปากซ้ำอีกเลย จะหอมยังป๋าไหนลองดูสิ
Oh yeah, so much better.
เมื่อกี้มามีแอบไปกินข้าวเป็นไข่ผัดแหนมก็เลยกลิ่นออกไง พอหลังจากกำจัดเรียบร้อยแล้ว เป็นไงคะคุณคะทุกคนชื่นใจ แต่เดี๋ยวก่อนเราบอกก่อนนะว่าเราใช้ตั้งแต่หลอดที่มันเป็นหลอดแบบ 50 กรัมอะแต่ตอนนี้เขาเพิ่มมาอีก 60% ค่ะ หลอดหนึ่งมี 80 กรัม และ 1 หลอดราคาเพียง 490 บาทเท่านั้นเอง และตอนนี้เป็นโปรค่ะ โปรโคตรจะคุ้มเลย ซื้อ 2 หลอดในราคา 490 บาท ชอบยาสีฟัน Wonder Smile มากมากนี่คือชอบมั่นใจก็เลยอยากจะบอกต่อ
Yay! Everybody happy. ปากเหม็นมามี่คือหายแล้ว